รู้ไหมครับว่าในโลกของกฎหมายเนี่ย มันมีกฎอีกชุดหนึ่งที่ทำงานคู่ขนานไปกับกฎหมาย ที่เราท่านๆใช้กันอยู่ทุกวัน ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงกฎหมายทหาร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงประมวลกฎหมายอาญาทหารของไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ เป็นกฎเกณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อคนในเครื่องแบบเท่านั้น ทีนี้คำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือ อ้าว แล้วถ้าทหารทำผิดล่ะ จะเหมือนกับพลเรือนอย่างเราๆหรือเปล่า คำตอบคือไม่เหมือนซะทีเดียวครับ เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมสำหรับทหารเนี่ย มันมีรายละเอียดพิเศษที่แตกต่างออกไปเลย ในการพูดคุยกันครั้งนี้ เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันครับ มาดูกันว่ากฎที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมคนในกองทัพโดยเฉพาะเนี่ย มันเป็นยังไง เอาล่ะครับ และนี่คือหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ 1. คือทำไมต้องมีกฎเกณฑ์พิเศษสำหรับทหาร 2. ใครบ้างที่อยู่ใต้กฎหมายนี้ 3. ความผิดแบบไหนที่ถือเป็นเรื่องเฉพาะทางทหาร 4. เมื่อไหร่ที่แค่โดนลงโทษทางวินัย และเมื่อไหร่ต้องขึ้นศาลทหาร และสุดท้ายข้อ 5 ซึ่งเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้คือ สงครามเนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างได้ยังไงบ้าง โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย กฎเกณฑ์พิเศษสำหรับทหาร ทำไมล่ะ ทำไมทหารถึงต้องมีกฎหมายเป็นของตัวเอง เรามาดูเหตุผลหลักๆ ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ หัวใจหลักของมันเลยนะครับก็คือ เพื่อรักษาวินัยและสายการบังคับบัญชา คือในตัวกฎหมายเขาให้เหตุผลไว้ชัดเจนเลยว่า ถ้าทหารไม่มีวินัย ก็ไม่ต่างอะไรกับกองโจร โอ้โหคำนี้แรงนะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า วินัยเนี่ยมันสำคัญกับกองทัพขนาดไหน และกฎหมายของพลเรือนทั่วไป อาจจะเอาไม่อยู่สำหรับสภาพแวดล้อมที่มันพิเศษมากๆแบบนี้ครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ แบบนี้นะครับ มันเหมือนเรากำลังจะเล่นกีฬา แต่เป็นกีฬาคนละชนิดกันเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องใช้กติกาคนละเล่มใช่ไหมครับ กฎหมายพลเรือนก็เหมือนกติกาสำหรับสังคมโดยรวม แต่กฎหมายทหารเนี่ยมันคือกฎที่สร้างมาสำหรับองค์กรที่มีภารกิจเฉพาะกิจมากๆ นั่นก็คือการป้องกันประเทศ เพราะฉะนั้นกรอบการทำงานมันก็ต้องพิเศษและเข้มงวดกว่าเป็นธรรมดาครับ เอาล่ะ พอเข้าใจเหตุผลแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครบ้างล่ะ ที่จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษฉบับนี้ เรามาดูกันครับว่า ขอบเขตของมันครอบคลุมถึงใครบ้าง คำว่าทหารในที่นี้นะครับ ความหมายมันกว้างกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย ไม่ใช่แค่คนที่เป็นทหารอาชีพประจำการเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงพลทหารเกณฑ์ ทหารกองหนุนในตอนที่ถูกเรียกตัวเข้าประจำการ หรือแม้กระทั่งนักเรียนทหารก็ด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ใครก็ตามที่อยู่ภายใต้อำนาจของฝ่ายทหาร ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอาญาทหารฉบับนี้ทั้งหมดเลยครับ โอเค เรารู้แล้วว่าใครต้องใช้กฎหมายนี้ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าความผิดแบบไหนที่มันเป็นเรื่องเฉพาะของทหารจริง ๆ ที่พลเรือนอย่างเราไม่มีทางทำผิดได้ อย่างแรกเลย ความผิดพื้นฐานที่สุด และเป็นหัวใจของกองทัพเลยก็ว่าได้ ก็คือการขัดขืนคำสั่งครับ หรือว่าละเลยไม่ทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่สั่งโดยชอบด้วยกฎหมาย เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะมันคือแกนหลักของสายการบังคับบัญชาเลยละครับ อีกข้อหนึ่งที่ร้ายแรงมาก ๆ เลยก็คือการหนีราชการ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า AWOL นั่นแหละครับ คือการทิ้งหน้าที่ไปดื้อๆ โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งในกฎหมายเนี่ยเขามีกำหนดเวลาชัดเจนเลยนะครับว่า หายไปนานแค่ไหนในสถานการณ์แบบไหนถึงจะเรียกว่าหนีราชการ และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การทำให้ทรัพย์สินของทางราชการทหารเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นปืน รถถัง หรือแม้แต่อาหาร คือทุกอย่างที่เป็นของหลวงในกองทัพนั่นแหละครับ เพราะของพวกนี้ถือเป็นทรัพยากรสำคัญที่ใช้ในการปกป้องประเทศ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โหทำผิดทีนึงก็ต้องขึ้นศาลทหารตลอดเลยเหรอคำตอบคือ ไม่ใช่เสมอไปครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก คืออย่างนี้นะครับ กฎหมายเขาเปิดช่องเอาไว้สำหรับความผิดบางอย่างที่ผู้บังคับบัญชา ดูแล้วเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่สำคัญ เขาจะมีอำนาจในการตัดสินใจได้เลยว่า จะจัดการเรื่องนี้ให้เป็นแค่ความผิดทางวินัย แล้วก็ลงทัณฑ์กันภายในหน่วย ไม่ต้องส่งเรื่องไปถึงศาลทหาร มันเหมือนการแลกกันชัดเจนเลยนะครับ ระหว่างการรักษาวินัยกันเอง กับการดำเนินคดีอาญาที่เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต แล้วเราก็มาถึงประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้กฎหมายทหารแตกต่างจากกฎหมายอื่นอย่างสิ้นเชิงเลยก็คือ บริบทครับ บริบทของสถานการณ์เนี่ยสามารถเปลี่ยนบทลงโทษจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย แต่ก่อนจะไปดูว่ามันเปลี่ยนยังไง เราต้องมาทำความเข้าใจคำคำหนึ่งกันก่อน นั่นก็คือคำว่าราชศัตรู คำนี้ในทางกฎหมายทหารเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่ทหารของประเทศอื่นที่เราทำสงครามด้วยเท่านั้นนะครับ แต่ยังหมายถึงกลุ่มคนติดอาวุธที่ต่อต้านรัฐด้วย อย่างเช่น ผู้ก่อการกบฏ โจรสัตว์ หรือแม้แต่ผู้ก่อการจลาจล คำนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันจะเป็นตัวชี้วัดความรุนแรงของบทลงโทษเลย เอาละครับ มาดูตารางนี้กัน นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลย ดูที่ความผิดฐานละทิ้งหน้าที่นะครับ ในยามปกติ ยามสงบเนี่ย โทษจำคุกสูงสุดคือ 10 ปี แต่พอสถานการณ์เปลี่ยน ถ้าไปทำผิดในเวลาสงคราม หรือในพื้นที่ที่ประกาศกฎอัยการศึก โทษมันจะกระโดดขึ้นไปเป็นจำคุก 1-20 ปีทันที และที่พีคที่สุดคือ ถ้าไปทำต่อหน้าราชศัตรู โอ้โห โทษกลายเป็นประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิตได้เลยนะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ เหมือนกันเลยครับกับความผิดฐานขัดขืนคำสั่ง ดูสิครับ จากโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีในเวลาปกติ พอไปทำตอนรบกันจริง ๆ โทษมันพุ่งไปถึงประหารชีวิตได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็สะท้อนให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า ในภาวะวิกฤตของชาติเนี่ย วินัยคือเรื่องคอขาดบาดตายจริง ๆ เพราะฉะนั้นบทสรุปสำคัญที่สุดที่เราได้จากการดูเรื่องนี้ก็คือ บริบทคือทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ ครับ ในกระบวนการยุติธรรมของทหาร ระบบกฎหมายทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อบังคับใช้วินัยขั้นสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่ความมั่นคงของประเทศมันแขวนอยู่บนเส้นด้าย เรื่องราวทั้งหมดของประมวลกฎหมายอาญาทหารที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็เลยสะท้อนให้เห็นถึงจุดที่น่าคิดนะครับ ระหว่างเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล กับความจำเป็นที่ต้องมีวินัยอย่างเด็ดขาดเพื่อปกป้องประเทศ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ระบบแบบนี้เป็นเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับรักษาวินัย หรือเป็นระบบที่แยกขาดออกไปโดยสิ้นเชิง